วัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้นำเข้าส่งออกมือใหม่คะค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่อง Incoterms สองพันยี่สิบ กันอยู่นะคะค่ะคราวที่แล้วเราได้แบ่งกลุ่มของ Incoterms ทั้งหมด สี่ กลุ่ม กลุ่ม C กลุ่ม D กลุ่ม E กลุ่ม F ใช่ไหมคะค่ะคราวนี้เราจะมาคุยกันว่ากลุ่มไหนที่เพื่อนๆผู้นำเข้าส่งออกควรรู้จัก แล้วก็คือนิยมใช้บ่อยสุดนะคะนะคะ ก็คือตัวนี้นะ FOB FOB คืออะไร ผู้นำเข้าทำอะไร ผู้ส่งออกทำอะไร เดี๋ยวเรามารู้กันค่ะ มานะคะที่หน้านี้นะ เราจะมาคุยเรื่อง FOB ซึ่งเทอมนี้ก็คือนิยมใช้กันมากๆ แล้วก็ผู้นำเข้าส่งออกมือใหม่ควรรู้จักนะคะว่า ผู้ส่งออก importer ผู้นำเข้านะคะ ผู้ส่งออก exporter เนี่ยคือ shipper ในหน้าเอกสาร บี แอล ใช่ไหม ผู้นำเข้าก็คือ consignee นะคะ แล้วใครทำอะไรกันบ้าง มาดูเลยค่ะ ผู้ส่งออกจะทำงานตั้งแต่หน้าโรงงานตัวเอง จนมาถึงที่ท่าเรือที่ต้นทางนะคะ รับผิดชอบอะไรมั่ง ก็คือเตรียมสินค้าที่หน้าโรงงาน แพ็คของให้เรียบร้อย ทำเรื่องขนส่งรถนะคะ จากโรงงานไปจนถึงที่ท่าเรือนะคะ แล้วก็ทำพิธีการของกรมศุลกากรขาออก จ่ายค่า local charge เหมือนเขาว่าเหมือนยกตู้ขึ้นเรือค่ะ จ่ายค่าเครนค่าซีลค่า บี แอล ตรงนี้นะคะ คือความรับผิดชอบของผู้ส่งออกนะคะ เขาทำงานตั้งแต่ที่หน้าโรงงานเขาจนถึงที่ท่าเรือต้นทางโดยที่ทำหน้าที่ยกตู้ขึ้นด้วยนะคะ จ่ายค่า local charge ส่วนของเรือด้วยนะคะค่ะ แล้วผู้ส่งออกทำตรงนี้เสร็จแล้วหน้าที่ของผู้นำเข้า consignee รับผิดชอบตั้งแต่ที่ท่าเรือที่ต้นทาง พี โอ แอล หมายความว่าเขาเป็นคนจ่ายค่า freight Ocean Freight นะคะ ก็คือ consignee จะเป็นคนเลือกเรือ เลือกว่าใช้เรืออะไรสายเรือไหน รับผิดชอบตั้งแต่ที่ตรงนี้นะคะท่าเรือที่ต้นทางจนไปถึงที่หน้าโรงงานตัวเองนะคะ คือจ่ายค่า freight แล้ว จ่ายค่า local charge ขาเข้านะคะทำพิธีการขาเข้านะคะ ขนส่งรถนะคะ แล้วก็เอารถกลับมาที่โรงงานตัวเอง จ่าย tax จ่าย แวต เกี่ยวกับกรมศุลกากรเนาะ จบหน้าที่ของผู้นำเข้า รับผิดชอบตั้งแต่ท่าเรือที่ต้นทางจนถึงที่หน้าโรงงานนะคะ ตามคุณหนงทันใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วคราวนี้คุณหนงจะมายกตัวอย่างให้ สมมุตินะคะ ถ้า เราส่งออกจากในเอเชียแล้วกัน ส่งออกจากจีนแล้วกันนะคะ ตอนนี้นำเข้าจากจีนเยอะเนาะ แล้วก็มาที่ท่าเรือคลองเตยแล้วกันนะคะ พี เอ ที นะคะ จีนอาจจะเป็นโอเคเซี่ยงไฮ้ก็ได้ เซี่ยงไฮ้นะคะ ซื้อขายกันตกลงผู้ขายผู้ซื้อตกลงใน term FOB ผู้ส่งออกที่จีนกับผู้นำเข้าคือคนไทยทำอะไรกันบ้าง ซื้อขายกัน term FOB นะคะนะก็คือคนจีนเนี่ยเขาจะเตรียมสินค้าที่หน้าโรงงานตัวเองนะคะ packing อะไรให้เรียบร้อยนะคะ จองรถขาออกขนรถเนี่ยขนส่งรถจากหน้าโรงงานตัวเองเนี่ยมาถึงที่ท่าเรือทำพิธีการขาออกกับตัวใบขนขาออกใช่ไหมคะ จ่ายพิธีการศุลกากร จ่ายค่า local charge นะคะ แล้วก็ตู้ขึ้นเรือ ก็จบ process ของผู้ส่งออกที่จีนนะคะ ค่าความเสี่ยงภัย insurance ไม่ได้ระบุไว้ในเทอมนะคะ ก็อยู่ที่ดูเอาแล้วกันนะคะว่าผู้ส่งออกอยากจะซื้อหรือไม่อยากจะซื้อก็อยู่ที่ความรับผิดชอบดูสถานการณ์ณนั้นของที่ประเทศตนเองนะคะ ส่วนผู้นำเข้าคนไทยเนี่ย ไทยเรารับผิดชอบตรงไหนบ้าง รับผิดชอบที่ตั้งแต่ที่ท่าเรือที่หนิงโบเอที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยค่ะนะทำ ocean freight หา freight หาค่าระวางเรือจากเซี่ยงไฮ้มาท่าเรือคลองเตย ค่า freight เท่าไหร่ รับผิดชอบค่าขนส่งจากท่าเรือทำพิธีการขาเข้าจ่ายค่า local charge ขาเข้าเนาะแล้วก็เอารถมาที่โรงงาน จ่ายค่าภาษีจ่าย tax จ่าย แวต เป็นหน้าที่ของผู้นำเข้าคนไทย อันนี้ก็คือสิ้นสุดความรับผิดชอบ แล้วส่วน insurance คนไทยดูเอานะคะว่าความเสี่ยงภัยตั้งแต่ที่ท่าเรือเซี่ยงไฮ้จนถึงท่าโรงงานเราเนี่ยมีความเสี่ยงภัยแค่ไหนนะคะว่าเออ status มีพายุมีอะไรไหมระหว่างทางมีโจรสลัดมีอะไรไหมแล้ว local ที่บ้านเรา status ณตอนนั้นเกิดอะไรกันบ้างสมควรซื้อหรือไม่สมไม่สมควรซื้อ insurance ก็อยู่ที่ดุลพินิจของ consignee ผู้นำเข้านะคะ เข้าใจไหมคะ FOB อะไร อีกครั้งหนึ่งนะคะ คือผู้ส่งออกนะ FOB นะ รับผิดชอบตั้งแต่หน้าโรงงานตัวเอง จนถึงท่าเรือต้นทาง ยกสินค้าขึ้นเรือด้วยนะคะ เป็นหน้าที่ของผู้ส่งออก FOB ของ consignee หรือผู้นำเข้าเนี่ย รับผิดชอบตั้งแต่ที่ไหนคะท่าเรือต้นทางนะคะ จนมาถึงหน้าโรงงานตัวเอง insurance ซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ทั้งสองฝั่ง แล้วแต่พิจารณานะคะค่ะ โอเค หวังว่าจะเข้าใจในแบบฉบับ FOB ง่ายๆ ตามภาพตรงนี้นะคะเอ่ออยากให้อยากให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยภาพนะคะ ไม่อยากให้ท่องจำนะ ดูตาม process การวิ่งตั้งแต่ต้นน้ำไปปลายน้ำใน term FOB นี้ใครทำอะไรมั่งนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย